บางทีชีวิตหัวอกคนเป็นแม่เนาะพอปล่อยวางได้แล้วยอมรับนะจากการกระแทกคำพูดแรงๆของลูกแล้วถอยมาอยู่กับตัวเอง เออมันก็ดีนะทุกคนแม่ๆ เอาจริงๆนะ เราน่ะรักลูกห่วงลูกก็เลยจู้จี้อืมถามทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความห่วงใยแต่เขารำคาญแล้วเขาก็แทกกลับมานะคะอ่ามันเป็นวันที่ทำให้เราเสียใจแต่มันก็เป็นสติ อย่างหนึ่งที่เตือนเราว่าชีวิตมันเป็นของเขานะแม่อืมทุกๆคนชีวิตเป็นของเขาปล่อยเขาเขาเลือกจะผิดจะถูกเขาเจ็บก็คือเขาเพราะเราเตือนทุกอย่างทุกกรณีแล้ว อ่าเขาไม่เลือกที่จะทำในแบบของเราและไม่ชอบในแนวทางการเตือนของเราปล่อยค่ะแม่ขายายจ๋านี่โล่งเลยเดี๋ยวนี้ยายจ๋าไม่มี messenger ถามลูกเต้าว่ายังไงอะไรจี้ถามนู่นถามนี่ถามนั่นนะเออไม่ถามเลยตั้งแต่วันที่ลูกสาวดุวันนั้นก็มาสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วล่ะนะฮะถ้าเขาอยากมาก็มาอืมเขาอยากคุยไหนก็ตอบแค่นั้นก็กลายเป็นว่าเรานิ่งไปเอ่อนะก็คือเขาเรียกว่าปรับทุกอย่างให้เข้าในแบบที่เขาต้องการเนาะ <laughs> แล้วเราก็ไม่ต้องไปห่วงมากอืม แรกๆตอนลูกฟังนี่ฉันห่วงเธอนะเออฉันรักเธอนะคำนี้เราพูดไปเราก็เจ็บจุกในหัวใจเปล่าๆนะยามอารมณ์ของเขาเขารู้แหละแต่ว่าเออเขารำคาญว่างั้นในความรักหวังดีแก่เราพอยายจ๋าเฉยหนึ่งเราก็สบายใจสองเออช่างแม่นเหอะชีวิตมันสามเออมันโตแล้วปล่อยไปสี่ลูกหลานเหรอจะเอามาก็มา พอยายยืน standby อยู่ตรงนี้ถ้าไม่เอามาก็ถือว่าลูกของมันมันเลี้ยงได้อืม นะเอาตัวรอด นะฮะเออ เก่ง ก็พอ เนาะ <laughs> แล้วแบบนี้โล่งนะทุกคนจริงๆยิ่งจี้ยิ่งเหนื่อยยิ่งอยากช่วยหรือว่า ยิ่งแย่นะคะ เออณปัจจุบันยายจ๋ารู้สึกสบายใจนะเขามาเขาก็คุยปกติแหละจะรอให้เขามาขอโทษคำพูดนั้นนะไม่มีวันนะคะคือเขาผ่านแล้วเขาจบไปเพราะฉะนั้นเราเป็นแม่ก็ต้องใช้อย่างนี้อืมอย่างลูกหลานเนี่ยคำพูดหนึ่งถ้าลูกคนไหนขู่บอกว่าก็เป็นอย่างเงี้ยเออก็เลยไม่อยากเอาลูกหลานมาถ้าเป็นยายจ๋ายายจ๋าตอบเลยนะไม่เอามาไม่สำคัญเพราะนั่นคือลูกของเธอ นะอืมนั่นคือลูกของเธอเธอเลี้ยงได้เธอเลี้ยงไปนะเพราะว่ามาหายายก็มาเป็นช่วงเท่านั้นเราเอาให้ได้ไม่ตลอดเขาโตแล้วคุณอยากได้ลูกคุณก็ต้องรับผิดชอบอ่าตัวเอง แล้วมีแม่คนนึงบอกว่า อ่ายายค่อยก็ไม่เลี้ยงหลานนะเพราะว่าค่อยต้องทำงานหาเงินเก็บไว้ save ตัวเองเพราะลูกเขามีภาระมีลูกมีหลานอ่ามันอยากได้ก็ให้มันเลี้ยงเองคิดถูกแล้วเพราะลูกอ่ะถ้าห่วงจะมาขัดให้แม่เลี้ยงแต่ไม่ส่งเงินให้หรือให้ไม่พอแม่ไม่มีความสามารถที่จะหาเงิน support ตัวเองได้ก็ต้องรอลูกแต่พอเอ่ยปากขอลูกไปลูกไม่พอจุนเจือในตัวเองก็กระแทกแดกดันพ่อแม่ อ่า พ่อแม่อย่างพวกเรามีสิทธินะ ยายจ๋าใช้กับคำพูดกับหลานกับลูกสาวเสมอว่าอยากมีลูกก็ต้องเลี้ยงเอง อ่านั่นมันลูกของเธอฉันรักหลานฉันรักลูกนะฉันรักหลาน แต่ เออ ถ้าเธอคิดว่าคำว่ารักของฉันแล้วฉันจะต้องแบกภาระช่วยกับเธอไม่ใช่เธอจงจำไว้เลยว่าวันนี้แม่ดิ้นรนแม่ทำงานเก็บเงินเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระเธอในยามฉันแก่เฒ่าเพราะฉันมองแล้วฉันขอเงินเธอนะคงไม่ได้ เพราะภาระของเธอสูงลูกเธอตั้งสามปัญหาชีวิตเธอยังบริหารเงินไม่ถูกเลยนี่คือคำพูดอย่างชัดเจนและคำพูดอีกคำพูดหนึ่งที่ยายจ๋าบอกแม่แม่ทุกคนเลยนะว่ายายจ๋าบอกลูกสาวเลยว่าสิ่งที่แม่มีไม่ต้องหวังอืมโตขึ้นมาให้ชีวิตให้ความรู้เธอไปหาเองนะอ่าแม่ไม่เป็นภาระขอเธอสิ่งที่แม่มีก็เอาไว้ดูแลตัวเองแต่ถ้าความดีของลูก ที่จะมาดูแลแม่นะมีผลตอบแทนเสมออ่าสิ่งที่เหลือก็จะเป็นของเธอทั้งสองคนแต่ถ้าไม่เหลืออืม เธอจงจำไว้ ว่าแม่ไม่เป็นภาระของเธอก็ถือว่าพวกเธอโชคดีแล้วกล้าพูดกล้าทำนะคะอ่าเราจะคิดและตั้งสติได้ก็ต่อเมื่อ โอ้โหเล่นอะไรมาตอนเราแข็งแรงนี่แหละกลับบ้านยัง
กลับบ้านแล้ว
โอ้โหเล่นเละเลยเบิ้งเอาด้วยเนี่ย <laughs> โอ้โหเราไปเล่นยังไงเลยเนี่ย เละเลย แล้วที่ดีๆก็ไม่เล่นกันเบิ้งเอาด้วยอย่าพี่น้อง